โรงเรียนไตรรัตน์วิทยาคม ตั้งอยู่เลขที่ 242 หมู่ที่ 7 ตำบลโนนศิลาเลิง อำเภอฆ้องชัย จังหวัดกาฬสินธุ์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษากาฬสินธุ์ เปิดทำการเรียนการสอนครั้งแรก เมื่อวันที่ 6 พฤษภาคม พุทธศักราช 2536 โดยเกิดจากความประสงค์ของพระเทพวิมลญาณถาวรจิตถาวโร เปิดสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-6 ปัจจุบัน บริหารงานโดยท่านผู้อำนวยการบรรจงวันทา ท่านรองผู้อำนวยการสราวุธแทนสม มีข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 20 คน และมีนักเรียนทั้งสิ้น 209 คน Best Practice โรงเรียนไตรรัตน์วิทยาคม Best Practice ด้านคุณภาพของผู้เรียน กิจกรรมการจัดการเรียนการสอนรายวิชาแกะสลัก นักเรียนได้รับการจัดการเรียนการสอนในรายวิชาแกะสลัก ทั้งระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น และระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย จึงทำให้สามารถพัฒนาศักยภาพด้านการแกะสลักอย่างต่อเนื่อง มีความสามารถด้านการแกะสลักผักและผลไม้ จนเป็นที่ประจักษ์ของชุมชนและหน่วยงานต่างๆ จนได้รับรางวัลมากมาย เช่น ได้รับรางวัลเหรียญทอง จากกิจกรรมการแข่งขันการแกะสลักผักและผลไม้ เนื่องในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ 5 ปีการศึกษาต่อเนื่อง ตั้งแต่ปีการศึกษา 2560 ถึงปีการศึกษา 2564 ได้รับรางวัลเหรียญทอง จากกิจกรรมการแข่งขันการแกะสลักผักและผลไม้ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 และระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4-6 เนื่องในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ในปีการศึกษา 2565 และปีการศึกษา 2566 Best Practice ด้านกระบวนการบริหารและการจัดการ ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน การบริหารและการจัดการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โรงเรียนไตรรัตน์วิทยาคม มีกระบวนการดำเนินงานดูแลช่วยเหลือนักเรียนที่มีขั้นตอนที่ชัดเจน พร้อมทั้งมีวิธีการและเครื่องมือที่มีมาตรฐาน มีคุณภาพ และมีหลักฐานการทำงานที่ตรวจสอบได้ โดยมีครูที่ปรึกษาเป็นบุคลากรหลักในการดำเนินงาน และบุคลากรทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง อันได้แก่ คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ชุมชน ผู้บริหาร และครูทุกคนมีส่วนร่วม โรงเรียนไตรรัตน์วิทยาคม ได้ดูแลนักเรียนในด้านพฤติกรรมและคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ส่งผลให้ผ่านการประเมินและได้รับรางวัลเป็นที่ยอมรับ เช่น ผ่านเกณฑ์การประเมินโรงเรียนคุณธรรมสพฐระดับ 3 ดาว กิจกรรมโรงเรียนดีต้องมีที่ยืน โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ปีการศึกษา 2566 ได้รับรางวัลเสมาปปส.ประเภทผลงานดีเด่นระดับเพชร โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ประจำปีการศึกษา 2566 Best Practice ด้านกระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ กระบวนการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ที่นำสื่อและเทคโนโลยีมาปรับใช้ ร่วมกับการจัดการเรียนรู้ Active Learning โดยครูผู้สอนในกลุ่มสาระการเรียนรู้ ได้รับการพัฒนาความรู้และความสามารถ ในการนำสื่อและเทคโนโลยีมาใช้ในรายวิชาที่สอน เช่นการจัดทำเว็บไซต์ การใช้แบบทดสอบออนไลน์ ห้องเรียนออนไลน์ การนำคลิปวิดีโอมาประกอบการสอนเป็นต้น ส่งผลให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเฉลี่ยสูงขึ้น 4 ปีการศึกษาต่อเนื่อง ตั้งแต่ปีการศึกษา 2563 ถึงปีการศึกษา 2566 และทำให้ในปีการศึกษา 2566 นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 สำเร็จการศึกษาขั้นพื้นฐาน100%และนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 จบการศึกษาภาคบังคับ สูงกว่าปีการศึกษาที่ผ่านมา